เห็นนาข้าวนะคะ วันนี้เราออกมาข้างนอกลมแรงมากเลยวันนี้ ลมแรงมากดูดูอันนี้นาข้าว ทุ่งนา เราก็เลยแวะถ่ายสักหน่อยมาซื้อของอยู่ข้างในนู่น เนี่ยข้าวสาลี่ใช่ไหม อันเนี้ยเนี่ยข้าวสาลี่ อันนี้เพิ่งจะเริ่มเด้อ เนี่ยมันก็เป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ยอดข้าว เยอะเลยนะเนี่ย ดูทุ่งน่ะ ทุ่งแบบทุ่งฟางเลยอันเนี้ยแล้วพอถึงหน้าประมาณตุลา ใช่ไหมน่าจะตุลาหรือ กรกฎาไหมอ่ะไม่แน่ใจนะจำไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วเขาก็จะเก็บเนี่ยก็จะเป็น สวยมากเลย อันนี้เริ่มเพิ่งจะเริ่มนาข้าว ข้าวสาลี่ อันนี้ยังเขียวอยู่เนาะ สวยมากสวยงามค่ะ มาซื้อของ <laughs> วันนี้ลมแรงมาก อันนี้อยู่ไม่ไกลบ้าน ประมาณ2 กิโล น่าจะ2 กิโลนี่แหละ ไม่ไกล แต่ลมแรงเมื่อกี้นี่เปิดหมวกโอ้ยพอเวลาเปิดหมวกนะลมแรงมาก โอ้มีขี่ม้าด้วยเนี่ย ขี่ม้าขี่ม้า ทุ่งฟางเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นขี้หมา ไม่ได้เหยียบเนาะ <laughs> ถ้าจะไม่ได้เหยียบขี้หมาเนี่ย เนี่ยทุ่งข้าวอันนี้ก็จะเป็นทางออก เป็นลาน ลมแรงมากเลย ไปแล้ว อันนี้ก็จะ
You go in the car.
เนี่ย ไปแล้ว อันนี้ก็มาซื้อของมันจะไปเก็บ โอ้ you see your car?
Yeah, but it's not. It's since a few days.
ไปเก็บ รถเข็นเอารถเข็นไปเก็บข้างใน ที่ นี่ต้องเก็บ
Because the birthday night, my car.
ที่นี่ต้องไปเก็บรถเข็น เย็นมากวันนี้อากาศเย็นหนาวมาก คือมันมีลมอะลมแรงมากเลย ลมแรงแรงจริงๆ โอ้ย เข้ารถกันเด้อท้องฟ้าสวยมากเลยเนาะ แต่ลมแรงมาก เหมือนยังกาไม่หนาวนะ โอ้แต่หนาว มือเย็นเลยแหละ